อ่ะตอนนี้เราจะมาดูตรวจงานเช็คงานกันหน่อยว่าเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในการถ่ายเรื่องนี้คือการเต้นการเต้น แล้วผมมาเป็นคนที่เต้นไม่เป็นเลยคือแบบเต้นห่วยมากจนแบบถ้ารู้ว่ามีเรียนเต้นเนี่ยก็เลยแบบบอกครูว่า สี่ห้า วันก่อนหน้าที่จะถ่ายครับว่าแบบผมขอเต้นทุกวันเลยพี่จนหลังอะเอวเอวตรงเนี้ยเคล็ดไปเลยแบบปวดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เลย อ่าโอเค ขวามา ซ้าย ลงมา ลงมาเดิน ลงมาลง นั่งเข่าก่อนดี ฉีกเสื้อ แล้วแล้วแล้วไป ทีนึง ไปเลย
ก็แบบพยายามเต็มที่แล้วก็อยากให้ซีนนี้มันออกมาดีที่สุดเพราะเหมือนก็เป็นจุดขายของตัวละครตัวนี้ด้วยในการแบบเราต้องมีความมั่นใจในการเต้น ซึ่งตัวจริงเนี่ยผมอายมากเพราะว่าคนเนี่ยนั่งกันเป็นแถบแบบคือเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ต้องยืนเต้นแบบตรงตรงกลางคนเดียวแล้วเดินแบบมีเสา มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยเห็นใน trailer ว่าเด็ดแล้วเขาบอกว่าในนี้แซ่บกว่าอีกร้อยเท่า มาแล้ว ดูมันต้องมีฉีดนงฉีดน้ำโอ้โห เฮ้ยโหดอยู่แล้วเนี่ย บดบดเยอะๆ เฮ้ย โหดอยู่ เออเออ ดูดูแซ่บดีครับดูดีดีก็ก็ดีที่ออกมาดีครับถือว่าใช้ได้ครับ confirm ครับ <laughs> ยังเขินอยู่เลยเนี่ย เนี่ยดูเองเขินเองแบบโอ้โหทำไปได้ไงวะทุกคนต้องรอดูซีนนี้บอกเลยผมตั้งใจเต็มที่มากแล้วก็นี่เช็คงานเองเลยแล้วก็ถือว่าออกมาได้ดีครับฝากติดตามมาด้วยนะครับ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี